สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเช็คนะครับ ยามาฮ่า exciter นะครับ รถมีเสียงดัง เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเสียงดังนั้นดังแบบไหนนะครับ นะครับเสียงที่ดังนะครับจะดังลักษณะนี้ ดังออกมาจากตัวดันโซ่นะครับเดี๋ยวผมจะทำการรื้อเช็คดูนะครับ นี่นะครับ ปัญหาที่เสียงดังก็เกิดจาก เจ้าตัวดันโซ่นะครับหรือตัวกดโซ่นะครับหรือตัวนี้ นี่นะครับธรรมดาตัวนี้สามารถมันจะเด้งนะครับนี่นะครับ นี่ ธรรมดานะครับเราหมุนตัวนี้เวลาเราปล่อยออกมามันจะดีดคืนนะครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดู ตัวที่ เสียกับตัวที่สั่งมาใหม่นะครับ ตัวนี้คือ สั่งมาใหม่นะครับของแท้เลยนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับสังเกตว่ามันจะมีตัวล็อกมาเลยถ้าเราดึงตัวนี้ออกมันจะดีดคืนทันทีนะครับ นี่นะครับจะเป็นลักษณะนี้ นี่ครับ ถ้าเราคลาย มันจะดีดคืนทันทีเลยครับผมนี่นะครับแต่ตัวนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ สรุปก็คือ ตัวนี้นะครับเสียที่ทำให้เกิดเสียงดังแก๊ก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 นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนใหม่นะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันว่าจะเงียบหรือเปล่านะครับ พื้นที่ก็จะแคบนะครับ พอเราไม่รื้อนะครับ ถ้ารื้อนี่ก็ มันจะใช้เวลานานนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับว่าเสียงแก๊กๆนั้นจะหายไปไหมนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ นี่นะครับ เงียบเลยนะครับ ตัวนี้เสียนะครับ ถ้าเกิดรถเพื่อนๆนะครับอาการเป็นลักษณะนี้นะครับให้ลองเช็คตัวนี้ดูเบื้องต้นนะครับวิธีเช็คง่ายๆก็คือ หาตัว หรือไขควงแบบนี้นะครับมาขัน กดไว้นะครับกดไว้ กดไว้ให้มันเด้งนะครับถ้าเกิดมันเงียบแสดงว่าเป็นกับตัวนี้ถ้าไม่เงียบ ตัวอื่นนะครับลองลองเช็คไล่เช็คไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ มา แชร์ความรู้นะครับดีๆให้กับ ให้กับเพื่อนๆนะครับหรือพี่ๆน้องๆที่กำลังหัดซ่อมนะครับ อันนี้เป็นการเช็คพื้นฐานนะครับ ถ้าใครเก่งแล้วก็ ข้ามได้นะครับไม่เป็นไร สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ